กินตามนี้ไม่ขี้แตก งานลางสาดลองกองอุตรดิตถ์เริ่มแล้ว สิบเก้าถึงยี่สิบแปด กันยายน หกแปดเพราะว่าได้ลองมาแล้วยังปลอดภัยไปดูแม่ริมอะโวคาโดอะโวคาโดไม่ใส่สารเคมีบอกเลยว่าอร่อยมาก
เพราะ หนึ่ง
มันนัวร้านชาที่จริงใจเป็นชาโกโก้ที่เข้มข้นมากๆ
สอง
ขูดชีสมาแบบล้นๆ ขูดช็อกโกแลตมาแบบล้นๆ
น
นานๆทีเขาจะมาต้องรีบจัดไข่มุกเล็กนุ่มละมุน อร่อยมากๆสามร้านโคตรหมูที่ขายซี่โครงบาร์บีคิวได้แบบจุใจขีดละห้าสิบโมจิครีมชีสผลไม้สดร้านนี้ผลไม้ดีมากหวานอร่อยไม่ช้ำตัวแป้งยืดนุ่มแต่ไม่เหนียว
สาม สิบ
ร้านนี้แชร์เก็บไว้สีชมพูห้าสายยำกินแล้วไม่ขี้แตกยำหอยนางรมสุดแซ่บตัวตึงของเจ้าแม่ยำหอยนางรมแช่น้ำปลากระซอสสดใหญ่ๆตีลูกชิ้นปลานำเข้ามาจากเยาวราชจริงๆปลาอร่อยปลาสดไม่เหม็นคาวมาแกะก็มีส่วนหอยจ๊อกก็ชิ้นใหญ่เจ็ดอาหมงทะเลดองทะเลดองเริ่มต้นยี่สิบเก้าสามารถชิมฟรีได้แปดโกโก้ในหนวดสายขูดช็อกโกแลตแบบจุใจราคาดีๆแบบขูดเริ่มต้นห้าเก้า
ห้า กุ้ง หก ปู เจ็ด ทะเล รัก
เก้าร้านหนึ่งสตรีทฟู้ดที่ขายแมงกะพรุนหัวกระสุนหนึ่งร้อยแมงกะพรุนตัวใหญ่ตัวโตกรอบจริงๆแล้วก็มีแบบดองด้วยนะร้านฟินๆเป็นขนมเปี๊ยะที่ไส้ทะลักถ้าไม่เชื่อไปฉีกหน้าร้านได้เลยเป็นร้านโคตรเกี๊ยวที่มาก่อนใครเราก็อร่อยไม่เคยผิดหวังเกี๊ยวมีกุ้งในทุกๆชิ้นให้เห็นเพื่อนๆมีร้านไหนเด็ดๆอีกบ้างมาบอกอ๋อมหน่อยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามมาคอยดูกันว่าจะมีร้านไหนอีกขอบคุณนะครับ
แล้ว สิบ สิบ ตัว ขอบ